Fertig? Ja?
Hä?
Fertig? Fertig?
Ja.
โอ้วันนี้พ่อใหญ่ขยันมากเลยจ้า พ่อใหญ่ขยันมากวันนี้ปลูกต้นไม้ ว้าวชื่นอากาศดีจ้าพ่อใหญ่ทำงานบ้านหน้าหัวแดงหน้าแดงหมดแล้ว
Immer dieser Vogel.
Vogel?
Immer alles schmutzig, ja.
Oh. Vielleicht abschneiden. Kaputt.
Nein, nein.
Na, wo man kaputt?
Ja,
Hier.
Ja.
Los, ja. Schneiden. เป็นกิจกรรมเล็กๆในวันหยุดของพวกเรา Lass mal waschen.
Hm?
Waschen เหรอ
Ja.
ช่วงนี้อากาศร้อน ใบไม้ใบหม่อนก็จะเขียวนิดนึงเขียวนะ
Ja.
เชิญเอาไปล่างซ้ำกับปุดเราเข่า
Ja, natürlich, immer die ist kaputt, kommt immer neue, neue, neue.
Vielleicht noch Wasser?
Hm?
Da noch Wasser, oder?
Ja, kann ich nicht.
Oh, gut.
ตอนนี้เยอรมันร้อนมากเลยจ้าพี่น้องจ้า อากาศร้อนมากๆวันนี้ ฮัลโหลชาติ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่สองวัยจ้ะพี่น้องจ้ะ